ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า การบ่มเพาะเต๋า ในตอนนี้เกือบครึ่งหนึ่งของอัครเต๋าทั้งหนึ่งร้อยแปดตัวได้ถูกรวมเข้าด้วยกันแล้ว ส่วนที่เหลืออีกครึ่งยังคงดึงดูดกันอยู่ ซูผิงมองดูพวกมันและไม่ได้แตะต้องอะไรเพราะหากอัครเต๋าบางส่วนที่เชื่อมต่อกันแล้วถูกรื้อถอนมันจะทำให้เกิดการพังทลายเป็นลูกโซ่จนยากที่จะแก้ไขได้ ดังนั้นซูผิงจึงทำได้เพียงรอให้อัครเต๋าหนึ่งร้อยแปดตัวหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์และเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะได้เห็นเองว่าพลังที่แท้จริงของมันจะน่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหน สัญชาตญาณของเขาบอกว่าบางทีร่างกายของเขาอาจแข็งแกร่งเทียบเท่าเทพโบราณได้เลย อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เส้นทางที่ซูผิงต้องการ ฉันต้องการเศษเสี้ยวของเต๋าเพื่อทดสอบ ซูผิงลืมตาขึ้นนี่คือจักรวาลของผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำเต๋าทั้งหมดที่อยู่ภายในถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและไม่มีเศษเสี้ยวของเต๋าเลย เขาทำได้เพียงค้นหามันจากที่อื่นเท่านั้น ซูผิงยับยั้งเปลวไฟในร่างกายของเขาและกล่าวคำอำลาผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำทันที เจ้าพบคำตอบที่ต้องการหรือไม่ผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำถาม ซูผิงพยักหน้าผมมีแนวทางคร่าวๆแล้วครับแต่มันจำเป็นต้องทำที่โลกภายนอก โอ้ผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำค่อนข้างสงสัยวิธีใด การบ่มเพาะเต๋าซูผิงกล่าว การบ่มเพาะเต๋า ผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำตกตะลึงด้วยความรอบรู้และความเข้าใจของเขาเขาไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำพูดของซูผิงได้ชั่วขณะหนึ่ง ซูผิงไม่รู้ว่าทิศทางที่เขากำลังมองหานั้นถูกต้องหรือไม่แต่หากเขาประสบผลสำเร็จจริงๆเขาก็ไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันเส้นทางนี้กับคนอื่น ท้ายที่สุดแล้วความงดงามของความรู้คือการถ่ายทอดให้กับผู้อื่นโดยไม่ทำให้ความรู้ของตัวเองลดลง อย่างไรก็ตามพันธนาการของธรรมชาติมนุษย์ประกอบกับเหตุการณ์ในอดีตมากมายนับไม่ถ้วนได้พิสูจน์ความจริงอย่างหนึ่งคือต่อให้อาจารย์ทุ่มเทความพยายามมากแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ใช่ว่าศิษย์จะเดินไปตามรอยเท้าของอาจารย์ได้ แต่ซูผิงไม่สนใจเรื่องนี้บางทีเขาอาจจะยังเด็กและมองโลกในแง่ดีเกินไป เมื่อออกจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของอีกาทองคำแล้วซูผิงก็ได้พบกับตี้ชงอีกครั้ง ตอนนี้ตี้ชงได้มาถึงจุดสูงสุดของขอบเขตเทพอมตะขาข้างหนึ่งของเธอได้ก้าวเข้าสู่สภาวะหัวใจเต๋าแล้วและร่างกายของเธอมีกลิ่นไอที่ร้อนแรงกว่าทุกครั้งที่พบกันเลือดของบรรพชนในร่างกายของเธอทำให้มีพลังอีกาทองคำที่แข็งแกร่งมากพลังอีกาทองคำนี้เป็นต้นกำเนิดของพลังและเต๋าสูงสุดเธอเพียงต้องการกระตุ้นพลังในสายเลือดของตัวเองเท่านั้นและเธอก็จะสามารถกลายเป็นเทพโบราณตามรอยบรรพชนได้อย่างง่ายดาย สายเลือดนี้ไม่แตกต่างจากสายเลือดปฐมแห่งความโกลาหลของซูผิงตราบใดที่พลังในสายเลือดถูกกระตุ้นอัครเต๋าทั้งหนึ่งร้อยแปดตัวจะผลักดันให้เขากลายเป็นเทพโบราณทันที ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังสนทนากับผู้อาวุโสใหญ่ ตี้ฉงมองซูผิงออกมาจากที่พักของผู้อาวุโสใหญ่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เธอได้ยินองครักษ์ของเธอพูดถึงพัฒนาการน่าเหลือเชื่อของซูผิงแล้วเธอไม่เชื่อเรื่องนี้ดังนั้นเธอจึงมาที่นี่เพื่อดูให้เห็นด้วยตาของตัวเอง หูตาของเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆซูผิงเลิกคิ้วและเหลือบมองผู้พิทักษ์อีกาทองคำสองสามคนข้างๆผู้อาวุโสใหญ่โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนแจ้งข่าวให้หญิงสาว ฮึมข้าคือองค์หญิงอีกาทองคำนะไม่มีอะไรสามารถปิดบังข้าได้ตี้ฉงกระชากเสียง น่าทึ่งมาก หยุดพูดไร้สาระได้แล้วข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเจ้าเจ้ายังไม่ทะลุทะลวงเจ้ายังไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของผู้อาวุโสใหญ่ได้แล้วเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรตี้ฉงกล่าวพร้อมกับขมวดคิ้ว การได้เห็นผู้อาวุโสใหญ่แสดงความแข็งแกร่งสักครั้งยังไม่เพียงพออีกเหรอซูผิงยิ้มแล้วโบกมือฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำพวกเราค่อยคุยกันทีหลัง เจ้าหยาบคายเกินไปแล้วไหนละหนังที่เจ้าว่าจะเอามาให้ข้าดูตี้ฉงกล่าวอย่างโกรธเคือง ซูผิงกลอกตาและกล่าวว่าเธอก็เพิ่งจะดูเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปไม่ใช่เหรอ ใช่ได้ยินว่ามันยังมีอีกสองตอนตี้ฉงถาม ไว้ครั้งหน้าฉันจะเอามาด้วยซูผิงกล่าว อย่าลืมเสียละตี้ฉงกล่าวอย่างช่วยไม่ได้แล้วปล่อยให้ซูผิงจากไป ซูผิงทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยหลังจากที่เขาบินออกจากที่อยู่ของอีกาทองคำเขาก็มาถึงถิ่นทุรกันดารอันแห้งแล้ง ภายในระยะทางหลายหมื่นกิโลเมตรที่เผ่าพันธุ์อีกาทองคำอาศัยอยู่นั้นโดยพื้นฐานแล้วไม่มีแม้แต่วิญญาณของสิ่งมีชีวิตอื่น ซูผิงจำเป็นต้องออกห่างจากที่อยู่ของอีกาทองคำเพื่อค้นหาอสูรบางตัว อสูรเหล่านี้ล้วนมีสายเลือดโบราณของอสูรในตำนานและร่างกายของพวกมันก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลซึ่งเพียงพอที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตในขอบเขตเดียวกันได้อย่างง่ายดาย นี่คือพลังทางสายเลือดของอสูรในตำนาน ในไม่ช้าซูผิงก็พบกับอสูรโบราณระดับเทพอมตะที่ซุ่มซ่อนอยู่ในทะเลทรายเมื่อซูผิงผ่านเนินทรายฝ่ายตรงข้ามโจมตีอย่างเด็ดขาดแต่เขาก็ตอบโต้กลับไปอย่างรวดเร็ว เขาฉีกร่างของอสูรในตำนานนี้แล้วโยนร่างกายของมันให้เป็นอาหารของสุนัขมังกรดำและมังกรเพลิงนรก ซูผิงฉีกหัวใจเต๋าภายในจักรวาลของฝ่ายตรงข้ามและดูดกลืนเข้าสู่จักรวาลของเขาเองวิธีการยังคงเป็นเช่นเดียวกับตอนที่เขาเพิ่มพลังให้กับเต๋าแห่งไฟภายในจักรวาลของผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำเขาค่อยๆย่อยเต๋าเหล่านั้นให้มีขนาดเล็กลงก่อนจะเริ่มดูดกลืนเพื่อเสริมพลังให้กับหัวใจเต๋าของเขาเอง ด้วยการเสริมพลังจากเต๋าของผู้อื่นในไม่ช้าร่างกายของซูผิงก็อบล้อมไปด้วยเปลวไฟที่รุนแรงทำให้สถานที่แห่งนี้ซึ่งทนความร้อนได้สูงมากเริ่มเกิดการบิดเบี้ยวและมีท่าทีว่าจะหลอมละลายอย่างรวดเร็ว มันได้ผลจริงๆด้วย ซูผิงอุทานด้วยความตื่นเต้นเขาพบว่าพลังของเศษเสี้ยวเต๋าของผู้อื่นสามารถคงอยู่ภายในเต๋าของเขาได้คุณลักษณะเดิมของพวกมันถูกทำลายไปหมดแล้วและมีเพียงพลังเต๋าบริสุทธิ์ที่คอยหล่อเลี้ยงหัวใจเต๋าของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นต่อมาเต๋าแห่งไฟของเขาก็ทวีความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนกำลังจะเกินขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบ ถ้าเต๋าแห่งไฟถึงจุดสุดยอดไม่รู้ว่ามันจะเทียบเท่ากับไฟของอีกาทองคำได้ไหมซูผิงมีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจ แต่ในไม่ช้าเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้อื่นบางทีเผ่าพันธุ์อีกาทองคำอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝึกฝนการควบคุมเต๋าแห่งไฟจนถึงระดับสูงสุดแล้วและมันคงเป็นเรื่องยากที่เขาจะไปถึงจุดนั้นได้ เว้นแต่ตัวเขาจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเดียวกับบรรพชนอีกาทองคำผู้ยิ่งใหญ่ ซูผิงขจัดความคิดที่วอกแวกและควบคุมพลังที่บริสุทธิ์ของเต๋าให้ซึมซับเข้าสู่จักรวาลของเขาอย่างละเอียดลอ หลังจากเวลาผ่านไปนานเมื่อซูผิงลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาพบว่าทะเลทรายโดยรอบกลายเป็นลาวาสีทองและอุณหภูมิโดยรอบก็สูงอย่างน่ากลัวมันมีความร้อนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านองศาแม้กระทั่งเกินกว่าจุดศูนย์กลางในการระเบิดของหัวรบนิวเคลียร์ เต๋าแห่งไฟ ซูผิงสัมผัสได้ว่าเต๋าแห่งไฟในจักรวาลแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเกือบสองเท่าแม้ว่าพลังเต๋าที่ดูดซาบไปจำนวนมากจะยังคงกระจัดกระจายไปโดยไม่ทราบสาเหตุแต่ก็มีบางส่วนที่ถูกเขาดูดซาบไว้เพื่อเป็นสารอาหารให้กับหัวใจเต๋าของเขาโดยตรง สถานการณ์ทั้งหมดนี้แตกต่างจากเหตุการณ์ก่อนหน้าที่หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเต๋าที่เขาดูดซาบมาก็จะกระจัดกระจายหรือไม่ก็ถูกทำลายไป ตราบใดที่ฉันดูดซับเต๋าเพียงพอมันจะทำให้จักรวาลของฉันพัฒนาเป็นจักรวาลอมตะได้อย่างแน่นอน ดวงตาของซูผิงวาววับก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงทฤษฎีที่ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเส้นทางนี้ยังยิ่งใหญ่มากกว่าที่เขาคิดหากเขาปฏิบัติซ้ำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆเขาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจักรวาลของเขาจะพัฒนากลายเป็นจักรวาลอมตะที่แท้จริงและมีความแข็งแกร่งกว่าจักรวาลของคนอื่นๆอย่างแน่นอน ซูผิงลุกขึ้นและเริ่มมองหาอสูรสายเลือดในตำนานตัวใหม่ ห่างออกไปจากจุดเดิมหลายหมื่นกิโลเมตรและในไม่ช้าซูผิงก็จับตัวอสูรสายเลือดในตำนานระดับเทพอมตะได้อีกตัวหนึ่งแม้ว่าอสูรตัวนี้จะมีระดับค่อนข้างต่ำแต่ความบริสุทธิ์ในสายเลือดของมันนั้นเหนือล้ำกว่าอสูรทั่วไปมากแต่สุดท้ายสิ่งมีชีวิตในระดับนี้ก็ไม่คู่ควรที่จะให้เขาโจมตีครบกระบวนท่าด้วยซ้ำหากใช้พลังของสัญญาอย่างเหมาะสม ฉันสามารถดูดกลืนเต๋าที่บริสุทธิ์ของสิ่งมีชีวิตในตำนานเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับจักรวาลของตัวเองได้โดยไม่จำกัด มันยอดเยี่ยมจริงๆที่ฉันสามารถควบแน่นหัวใจนี้ขึ้นมาได้ ซูผิงกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากฆ่าสัตว์ร้ายตัวนี้เขาก็ทำแบบเดียวกันและยังคงซึมซับเต๋าในจักรวาลของฝ่ายตรงข้ามต่อไป เมื่อการดูดซับเสร็จสิ้นพลังของเปลวเพลิงที่อยู่ภายในร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก แต่หากจะให้แข็งแกร่งเทียบเท่าเก่าเท่าพลังของเทพโบราณนั้นมันยังเป็นระยะทางที่ห่างไกลจนเกินจินตนาการได้ ถึงจะพบเส้นทางนี้แล้วแต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้เวลาไม่น้อยเลยนะเนี่ยโชคดีที่ฉันมีระบบอยู่กับตัวไม่งั้นคงไม่มีทางที่ฉันจะค้นหาสถานที่ที่มีอสูรในตำนานได้เพียงพอแน่ ซูผิงตระหนักว่าเส้นทางสายนี้ต้องการเวลาเป็นอย่างมากบางทีอาจเป็นร้อยปีด้วยซ้ำและที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือต่อให้คนอื่นได้เรียนรู้วิธีนี้ก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ หากพวกเขาไม่มีวิธีการเคลื่อนย้ายข้ามจักรวาลได้มากมายภายในพริบตาเฉกเช่นซูผิงมันไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะค้นหาอสูรที่มีสายเลือดในตำนานได้เพียงพอต่อความต้องการ พรึบ หลังจากซูผิงเสร็จสิ้นการล่าเขาก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่อื่นในไม่ช้าอสูรที่มีสายเลือดในตำนานล้วนถูกเขาไล่ล่าในขณะเดียวกันสุนัขมังกรดำและคนอื่นๆก็ติดตามอยู่ด้านหลังเพื่อกินเนื้ออสูรเหล่านั้น พวกมันมีโอกาสได้กินอสูรที่มีสายเลือดในตำนานไปมากมายและตอนนี้สายเลือดในตัวพวกมันก็มีความเปลี่ยนแปลงจนใกล้เคียงที่จะเป็นอสูรโกลาหลแล้ว เวลาผ่านไปหลายเดือน ซูผิงออกล่ารอบๆดาวอีกาทองคำอย่างต่อเนื่อง โชคดีที่ดาวดวงนี้กว้างใหญ่มากเทียบได้กับครึ่งหนึ่งของจักรวาลสหพันธ์และไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแท้จริงแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังแทบไม่สามารถรองรับหายนะที่เกิดขึ้นจากการไล่ล่าของซูผิง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญภายในพริบตาเดียวเขาสามารถเดินทางข้ามไปอีกฟากหนึ่งของดาราจักรได้เลย หลังจากสามเดือนของการล่าสุนัขมังกรดำและมังกรเพลิงทมิฬได้รับเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่แม้ว่าพวกมันจะยังคงอยู่ในสภาวะหัวใจเต๋าแต่พลังการต่อสู้ของพวกมันก็แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากและภายในร่างกายของพวกมันก็มีสายเลือดของอสูรโกลาหลที่พลุ่งพล่านกว่าเดิมเป็นสิบเท่าหรือแม้แต่หลายสิบเท่าของสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่ในขอบเขตเดียวกัน ปัง ซูผิงยกมือขึ้นและชี้ขึ้นไปบนฟ้า ปลายนิ้วของเขาปลดปล่อยแสงสีทองยิงทะลุร่างกายของอสูรที่มีสายเลือดในตำนานตัวหนึ่งทันที เมื่อรู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผาอยู่รอบตัวรวมถึงความว่างเปล่าที่แทบจะถูกเปลี่ยนให้เป็นหลุมดำจากการโจมตีซูผิงก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆและดวงตาของเขาก็สว่างไสวขึ้น ด้วยการบ่มเพาะเต๋าแห่งไฟเพียงอย่างเดียวเขาก็แทบจะเข้าสู่ขอบเขตเทพโบราณได้แล้ว ควรทราบว่านี่คืออสูรที่มีสายเลือดในตำนานต่อให้เทพอมตะสี่หรือห้าคนยืนอยู่ที่นี่ก็ยังจะถูกมันสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้ศพของอสูรในตำนานได้ถูกแจกจ่ายให้กับสุนัขมังกรดำและอสูรตัวอื่นของเขาในขณะที่ซูผิงจะดูดซับเพียงเต่าที่อยู่ในจักรวาลของอสูรเหล่านั้น ในจักรวาลแห่งความโกลาหลเต๋าแห่งไฟเป็นเหมือนดาวที่ส่องประกายที่สุดในจักรวาลของเขาเมื่อเต๋าอื่นๆถูกนำมาเปรียบเทียบกับเต๋าแห่งไฟแล้วมันก็เหมือนหิ่งห้อยตัวเล็กๆที่นำมาเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ ภายใต้การไล่ลากว่าสามเดือนซูผิงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะบ่มเพาะเต๋าแห่งไฟจนมีพลังเกินขีดจำกัดของคำว่าสมบูรณ์แบบไปแล้ว เส้นทางนี้สามารถนำไปสู่จุดสูงสุดได้จริงๆด้วยรู้สึกได้เลยว่าจักรวาลของฉันค่อยๆได้รับผลกระทบจากเต๋าบางทีเต๋าเพียงเส้นทางเดียวก็อาจจะทำให้จักรวาลของฉันบรรลุถึงขอบเขตอมตะได้เลยดวงตาของซูผิงกระพริบถ้ามันเกิดขึ้นจริงเขาจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเทพโบราณทันที แต่ตัวเขาจะแตกต่างจากขอบเขตเทพโบราณคนอื่นๆเพราะหลังจากที่เป็นเทพโบราณแล้วเขายังสามารถบ่มเพาะเต๋าเส้นทางอื่นๆได้ ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าใดเต๋าที่ซูผิงบ่มเพาะก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆและมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาสูงส่งไปกว่าเทพโบราณคนอื่นๆสำหรับซูผิงแล้วเวลาคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดและในจิตใจของเขาตอนนี้ก็มีความหวาดหวั่นเป็นอย่างมากเพราะเขาเกรงว่าชาวสวรรค์อาจจะพบจักรวาลของเผ่าพันธุ์จักรกลได้ตลอดเวลา หากมีเวลาอีกสักหนึ่งหมื่นปีฉันจะสามารถฝึกฝนได้หนึ่งแสนปีในพื้นที่บ่มเพาะหลังจากหนึ่งแสนปีฉันก็จะไปถึงระดับที่ใกล้เคียงกับบรรพชนมารอย่างแน่นอนดวงตาของซูผิงเป็นประกายและเขาก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ หลังจากดูดซับเต๋าของสิ่งมีชีวิตมากมายในโลกอีกาทองคำในที่สุดเขาก็หยุดการไล่ล่า เป็นเวลาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เขามาที่นี่เขาจำเป็นต้องกลับไปข้างนอกเพื่อสังเกตการว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างยาวนานได้ท้ายที่สุดตอนนี้เขาเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มนุษย์บางทีอาจารย์และคนอื่นอาจมีเรื่องด่วนติดต่อเขาและไม่สามารถส่งข้อความถึงเขาได้ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องออกไปในบางครั้ง ซูผิงกลับสู่ร้านของเขาทันที หลังจากกลับมาที่ร้านซูผิงเห็นแววตาที่มีความสุขของถังยู่หรานโจแอนนาและคนอื่นๆเห็นได้ชัดว่าพวกเธอกังวลเกี่ยวกับเขาเป็นอย่างมากเพราะไม่ได้พบหน้าเขามาระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเธอค่อนข้างชินกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ้างเมื่อเห็นว่าซูผิงไม่เป็นไรความกังวลของทุกคนก็หายไปทันที ขณะส่งคืนอสูรของลูกค้าซูผิงก็ได้ทราบสถานการณ์ทั้งหมดของโลกภายนอก จากที่ถังยู่หรานเล่ามาเขาได้รู้ข่าวใหญ่เล็กที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์จักรกลทั้งสองฝ่ายมีการแลกเปลี่ยนทางการค้ามากขึ้นรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างอารยธรรมของกันและกัน เทคโนโลยีของเผ่าพันธุ์จักรกรรมให้การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดะและทักษะการบ่มเพาะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ทำให้เผ่าพันธุ์จักรกลได้พบกับขุมสมบัติที่พวกเขาไม่เคยคิดฝัน โชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น ซูผิงกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับสถานการณ์ของท้องฟ้าสีเขียวสำหรับข่าวที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาของเขาข่าวพวกนี้ไม่ได้มีสาระอะไรเลย หลังจากรับรู้เรื่องนี้แล้วซูผิงก็นำกลุ่มอสูรของลูกค้าเข้าสู่พื้นที่บ่มเพาะอีกครั้ง ครั้งนี้เขาสุ่มเลือกพื้นที่บ่มเพาะขนาดกลางอื่นๆเวลายังคงเดินไปข้างหน้าและในชั่วพริบตา ยี่สิบ ปีก็ผ่านไปแบบนี้ ในพื้นที่บ่มเพาะซูผิงฝึกฝนมาเป็นเวลา สองร้อย ปีแล้ว ในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมาเขาได้ไล่ล่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนรวมทั้งสัตว์ประหลาดและเผ่าพันธุ์แปลกๆมากมาย เพื่อทำให้เต๋าของเขาเกิดความสมบูรณ์แบบในตอนนี้อสูรสายเลือดในตำนานระดับเทพอมตะเริ่มไม่สามารถเติมเต็มความพอใจของเขาได้แล้วการฆ่าอสูรระดับเทพอมตะที่มีเพียงจักรวาลขนาดเล็กแทบจะไม่สามารถกระตุ้นให้เต๋าของเขาพัฒนาได้ด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องออกล่าอสูรที่อยู่ในสภาวะหัวใจเต๋าแทน อย่างไรก็ตามอสูรระดับนี้ระมัดระวังตัวอย่างยิ่งแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกมันจะห่างไกลจากซูผิงแต่การรับรู้ถึงอันตรายตามธรรมชาติของพวกมันก็เฉียบคมเป็นอย่างมากและทันทีที่เขาปรากฏตัวอสูรเหล่านั้นก็จะหลบซ่อนตัวเองอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ซูผิงสามารถแกะรอยพวกมันได้อย่างง่ายดายเขาจะปล่อยหนูสายฟ้าออกไปเป็นเหยื่อล่อก่อนจะโจมตีตลบหลังอสูรระดับจักรพรรดิเหล่านั้น หลังจากสองร้อยปีแห่งการบ่มเพาะหนูสายฟ้าก็ยังไม่สามารถเข้าสู่สภาวะหัวใจเต๋าได้แม้ว่าทักษะการต่อสู้ของมันจะไม่เป็นรองจักรพรรดิแล้วแต่มันก็ยังขาดขั้นตอนสุดท้ายทำให้ยากที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นได้ สาเหตุทั้งหมดก็เป็นเพราะซูผิงคิดว่าหัวใจเต๋าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมันยังไม่ถูกค้นพบ ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้มันค้นหาหัวใจเต๋าของตัวเองต่อไป ใกล้จะถึงแล้ว ซูผิงสัมผัสได้ถึงพลังอันร้อนแรงในจักรวาลภายในร่างกายของเขาหลังจากดูดซาบเศษเสี้ยวเต๋าของอสูรตัวล่าสุดในตอนนี้เต๋าแห่งไฟที่อยู่ในจักรวาลของเขามีความร้อนแรงเป็นอย่างมากแม้จะไม่ปลดปล่อยมันออกมากลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวของมันก็ดูเหมือนจะไม่เป็นรองพลังของเทพโบราณเลย ในจักรวาลของเขาเต๋าแห่งไฟเปรียบเสมือนดาราจักรที่มีพลังความร้อนมหาศาลแม้แต่พื้นที่ภายในจักรวาลแห่งความโกลาหลของเขาก็ยังเกิดความบิดเบี้ยวจากความร้อนของมัน และตอนนี้จักรวาลทั้งหมดของเขากำลังเกิดความเปลี่ยนแปลงจากพลังของเต๋าแห่งไฟ ซูผิงรู้ว่าคอขวดกำลังจะมาถึงและการพัฒนาของเต๋าแห่งไฟจะสิ้นสุดภายในเวลาไม่กี่ปี เขาตั้งหน้าตั้งตารอ ดังนั้นเขาจึงถอนตัวออกจากพื้นที่บ่มเพาะตามปกติเขาจะนำอสูรของลูกค้าออกมาแล้วรวบรวมอสูรชุดใหม่เข้าสู่พื้นที่บ่มเพาะอีกครั้งอย่างไรก็ตามถังยู่หรานได้รายงานสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถกลับไปฝึกฝนได้ทันที